ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดได้มอบรางวัลที่หนึ่งสลากกาชาดเพื่อการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะพร้อมกับเชิญชวนผู้ที่ถูกรางวัลนะคะแต่ยังไม่มารับท่านสามารถมารับรางวัลได้ภายในกำหนดเวลาค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลาหนึ่งร้อยปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดได้ร่วมกันมอบรางวัลค่ะให้กับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสลากกาชาดเพื่อการกุศลจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะซึ่งรางวัลที่หนึ่งนั้นเป็นรถยนต์กระบะสี่ประตู Toyota Hilux Travel Double Cab สองจุดแปด Smart เอ ที สีขาวหนึ่งรางวัลค่ะส่วนหมายเลขสลากก็คือหมายเลข สองสามหกหกเจ็ด นะคะผู้ถูกรางวัลค่ะได้แก่นายธัญรัตน์ทั่งทองซึ่งเป็นประชาชนบ้านวังตักหมู่ที่เก้าตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดซึ่งซื้อสลากกาชาดเพื่อการกุศลจากที่ว่าการอำเภอเขาสมิงค่ะ โดยทางนี้ผู้ที่ถูกรางวัลประเภทอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นและรถจักรยานยนต์ซึ่งท่านยังไม่ได้เดินทางมารับรางวัลท่านก็สามารถมาติดต่อขอรับรางวัลได้โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงเพื่อเป็นการยืนยันตัวบุคคลในวันและเวลาราชการณสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ท่านมาแสดงตัวรับรางวัลนะคะได้ถึงวันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะแต่ถ้าหากพ้นกำหนดนี้ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะคะโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ห้า ค่ะ